ห้างที่อยู่กลางจังหวัดนั้นนะคะ เป็นห้างที่มีทั้งโรงหนังในห้าง มีร้านอาหาร มีร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ร้านขายหนังสือ มีศูนย์อาหารที่มีร้านอาหารหลายๆร้านรวมกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai ค่ะ Thai Thai Series วันนี้นะคะ เรียมก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของห้างสรรพสินค้า หรือที่เราเรียกสั้นๆนะคะว่าห้าง ห้างสรรพสินค้า หรือว่าห้างในประเทศไทยนะคะ ทำไมเรียมถึงอยากพูดเกี่ยวกับห้างนะคะ เพราะเรียมได้ฟังมาจากนักเรียนหลายๆคน บอกว่ามาที่ประเทศไทยแล้วแบบอลังการมาก คือใหญ่โตมากมากกว่าประเทศของเขานะคะ เรียมก็เลยคิดจริงเหรอ เรียมก็ไม่เคยได้ไปไหน ไม่ค่อยได้ไปหลายๆประเทศนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยรู้ ก็ถามนักเรียนว่าจริงเหรอ ห้างในประเทศไทยนี่ก็คือใหญ่แล้วเหรอ เพราะว่าเรียมก็คิดว่า โอ้ ประเทศที่ดูรวยกว่าประเทศไทย ก็คงจะมีอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่า มีห้างที่น่าจะใหญ่กว่า แต่การที่นักเรียนมาพูดแบบนี้ แล้วก็ได้เข้าไปดูคอมเมนต์ของคนไทยในพันทิปนะคะ ก็เห็นว่า อ๋อ มันมีหลายอย่างเนาะ ที่แตกต่างกันของแต่ละประเทศ แล้วก็ได้เข้าไปดูว่าทำไมประเทศไทยถึงมีห้างใหญ่ๆ คิดว่าในหลายๆจังหวัดนะ ในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีห้าง อย่างน้อย อย่างน้อยมากๆ ก็จะมีแบบซูเปอร์มาร์เก็ต แบบพวกโลตัส บิ๊กซีนะคะ ถ้าจังหวัดที่มีเมืองใหญ่ๆ ก็อาจจะมีห้างที่อยู่กลางจังหวัดนั้นนะคะ เป็นห้างที่มีทั้งโรงหนังในห้าง มีร้านอาหาร มีร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ร้านขายหนังสือ มีศูนย์อาหารที่มีร้านอาหารหลายๆร้านรวมกัน ศูนย์อาหารหรือว่าฟู้ดคอร์ท มีร้านขายเสื้อผ้า แล้วก็มีอะไรอีก มีร้านขายกระเป๋า มีร้านขายพวกของกิฟต์ช็อป โอ้โห มีอาจจะมีเยอะมากกว่านี้นะคะ ที่เรียมไม่ได้พูดถึง คือมีร้านหลายๆร้านรวมๆกันในห้าง ก็คือไปที่เดียว คือจบ ยิ่งจังหวัดไหนมีประชากร มีคนอยู่ในจังหวัดนั้นเยอะๆนะคะ ก็จะมีห้างใหญ่ๆ เยอะๆ แล้วก็ มีคนน่ะไปเดินเล่นที่ห้างเยอะมากนะคะ ก็มาดูกันค่ะว่าทำไมที่ประเทศไทยถึงมีห้างใหญ่เยอะๆ แล้วก็มีคนไปเดินห้างเยอะ คนไทยชอบช้อปปิ้งจริงหรือเปล่า หรือว่ามันมีเหตุผลอื่นด้วยที่คนไทยชอบไปห้างนะคะ โอเค สำหรับเรียมนะคะ เวลาที่เรียมไปที่ห้างนะ เหตุผลหลักๆก็คือขี้เกียจอยู่บ้าน คืออยู่บ้านเป็นนานๆแล้วก็คิดว่าใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้าน ตอนกลางคืนก็อยู่บ้าน ประเทศไทยเป็นประเทศที่อากาศร้อนมากๆ ตอนกลางคืนก็เปิดพัดลม เปิดแอร์ แล้วยิ่งตอนกลางวันก็ยิ่งร้อน ร้อนมากขึ้น แล้วเรียมรู้สึกสงสารพัดลม สงสารแอร์ ก็คิดว่าให้เวลานี้ให้คนเนี่ยออกไปอยู่นอกบ้านดีกว่า จะได้ปิดพัดลมหรือว่าปิดแอร์ไว้ ไม่เช่นนั้นแอร์และพัดลมก็จะทำงาน หรือว่าหลอดไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆก็จะทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อกันหลายๆวันก็คงจะไม่โอเคนะคะ ก็เลยคิดว่าสงสารพัดลม ปิดพัดลมดีกว่า สงสารหลอดไฟ จะปิดหลอดไฟ แต่ว่าเวลาที่ปิด ปิดพัดลม อยู่ไม่ได้ค่ะ มันร้อนมาก ก็เลยต้องออกไปนอกบ้าน เวลาที่ออกไปนอกบ้านก็จะมีหลายๆที่นะคะ ที่ไปอยู่แล้วรู้สึกเย็นสบาย ก็จะมีร้านกาแฟ มีห้างสรรพสินค้า บางทีอ่ะมันมีร้านกาแฟในห้างสรรพสินค้า ก็เลยคิดว่าก็ไปร้านกาแฟ แต่ร้านกาแฟมันอยู่ในห้าง ก็เลยไปห้าง หรือว่าบางทีก็ไปห้างก็ดีนะ นั่งร้านกาแฟแล้ว จะได้เข้าบิ๊กซี บิ๊กซีก็อยู่ในห้าง โลตัสก็อยู่ในห้างก็มี จะได้ไปซื้อของใช้ด้วย หรือว่าถ้าเกิดหิวข้าวก็มีข้าวให้กินในศูนย์อาหาร แล้วก็เรียมคิดว่ามันเกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนไทยด้วยนะคะ คนไทยเวลานัดเจอกับเพื่อน เราจะไม่ใช่แบบนัดมาแล้วคุยกันกินน้ำเปล่า แต่ส่วนใหญ่นะคะ เราจะนัดกันไปกินข้าว แล้วกินข้าว ถามว่ากินข้าวที่บ้านได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมีเวลามากๆเนี่ย มีเวลามากๆจะมากินข้าวที่บ้าน แต่ถ้ามีเวลาไม่มาก มีเวลาน้อยๆ แล้วเราก็คิดว่าไม่ต้องทำอาหารดีกว่า เพราะทำอาหารเนี่ยใช้เวลาเยอะมาก ถ้ามีเวลาเยอะมากๆ ก็จะกินอาหารที่บ้านกัน แต่ทางที่ดีเราไปร้านอาหารดีกว่า แล้วร้านอาหารที่เราชอบหลายๆครั้งก็อยู่ในห้าง เราก็เลยจะออกไปที่ห้างนะคะ รวมๆกันกับเพื่อนๆ ก็จะนัดไปเจอกันที่ห้าง นอกจากกินอาหารแล้ว ใครที่ชอบหนังสืออยากไปซื้อหนังสือ หลังจากแบบลากันเรียบร้อยแล้ว เรียมก็ไปร้านหนังสือได้ เพื่อนก็ไปทำอย่างอื่นได้เหมือนกันในห้างสรรพสินค้านะคะ เป็นที่ที่มันมีครบทุกอย่าง แล้วก็ใครจะไปเจอกันชอบทำกิจกรรมที่ไม่เหมือนกัน แต่เราก็ใช้เวลามาเจอกันแป๊บหนึ่งได้ แล้วก็ออกไปทำกิจกรรมดูหนัง ร้องคาราโอเกะ เล่นเกมในห้างตามที่ทุกๆคนชอบได้นะคะ แล้วก็เดมก็เข้าไปดูความคิดเห็นในพันทิปเนาะ ก็จะมีคนบอกว่า ก็ที่ประเทศไทยอ่ะ ที่สำคัญเลยนะ ที่มีห้างเยอะๆ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของอากาศ อากาศในประเทศไทยเนี่ยร้อนมาก แล้วจะให้มีร้านค้าเล็กๆตามถนน แล้วให้คนไปเดินแล้วแวะ แวะซื้อของตามร้านแล้วก็เดินเล่นไกลๆ แล้วก็แวะซื้อของตามร้านเหมือนต่างประเทศในหลายๆประเทศ เป็นแบบนั้นเนี่ยไม่ได้เพราะเดินไกลๆหรือว่าเดินกลางแจ้งเยอะๆจะทำให้แบบเป็น heat stroke heat stroke ได้ง่ายๆ จะทำให้รู้สึกว่าอ๋อเป็นลมเป็นลม ร้อนมากเกินไปที่จะทำแบบนั้น เมื่อก่อนก็มีนะคะ เมื่อก่อนก็มีร้านค้าที่ที่อยู่แบบไม่ได้อยู่ในห้างนะ ที่อยู่ตามตึกต่างๆ แล้วก็ต้องเดินแล้วก็แวะเดินแล้วก็แวะ หรือว่าต้องขับรถไปเพื่อไปซื้อของที่ร้านนั้น แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีนะคะ มีน้อยลงดีกว่า พูดว่ามีน้อยลง เพราะร้านค้าหลายๆร้านก็จะเข้าไปเช่าพื้นที่ในห้างสรรพสินค้า เพราะคิดว่าเออคนคิดว่าสะดวก เข้าไปในร้าน เข้าไปในห้าง แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้ แล้วก็เดินผ่านมาเจอร้านนี้อาจจะไม่ได้ตั้งใจมาซื้อของ แต่มันมีโอกาสที่ลูกค้ามาเจอร้านนี้ มันมันมากกว่าที่เขาจะไปอยู่แยกร้านจากห้างสรรพสินค้านะคะ แม้แต่เขาเรียกว่าอะไรนะ แม้แต่ตัวแทนตัวแทนขายรถซุปเปอร์คาร์ ถ้าเกิดเข้าไปในสยามพารากอนนะคะ ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ ในกรุงเทพนะคะ สยามพารากอน ห้างเกสร ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ เทอร์มินอลทเวนตี้วัน แล้วก็มีอะไรอีกนะที่อยู่ริมน้ำ เฮ้อ ทำไมเรียมลืมชื่อเขาอะ สยาม ไอคอนสยามใช่ไหมคะ คือมีหลายห้างมาก จนจำไม่ได้นะคะ ร้านค้าหลายๆร้านก็เข้าไปอยู่ตรงนั้น แม้แต่ตัวแทนจำหน่ายรถซุปเปอร์คาร์ ก็จะมีรถไปจอดอยู่ในห้าง คนผ่านไปผ่านมาเยอะแยะนะคะ แล้วมันก็มีโอกาสขายได้ มีโอกาสที่คนเห็นเยอะมากกว่า เวลาที่ร้านอยู่ในห้าง แล้วห้างสรรพสินค้าในไทยนะ เรียมเพิ่งสังเกตว่าเขาออกแบบห้างให้คนต้องเดิน เดินรอบๆ หรือว่ายืนอยู่ตรงนี้ ก็จะมองเห็น มองเห็นร้านอื่นๆ เขาออกแบบห้างให้มองเห็นร้านต่างๆได้ง่ายมากนะคะ จะไม่ออกแบบแบบเป็นเส้นตรง แล้วก็ต้องมองหาที่ไหนแบบนี้นะคะ สังเกตดูดีๆก็จะเป็นอะไรที่มองหาแล้วก็เห็นร้านค้าได้ง่ายมากๆ แล้วก็ง่ายที่คนจะเดินไปดู แล้วก็ที่สำคัญห้างสรรพสินค้าก็จะมีลานจอดรถ ลานจอดรถเรียกหมายถึงลานกว้างๆ ให้รถเข้าไปจอด หรือว่าที่จอดรถ ที่จอดรถเรียมก็หมายถึงที่สำหรับจอดรถได้หนึ่งคัน สองคันนะคะ ที่จอดรถหลายๆที่จอดรถรวมๆกันก็จะเป็นลานจอดรถ ในห้างสรรพสินค้าก็จะมีที่จอดรถเยอะมากๆ แล้วก็เข้าใจคนไทยเลยว่า คนไทยไม่ออกมาเดิน แม้แต่จะไปที่ไหนใกล้ๆก็ตาม ด้วยอากาศมันร้อนค่ะ เดินไปใกล้ๆเหงื่อก็ออกนะ เหงื่อออกแล้วรู้สึกอ๋อหงุดหงิดไม่โอเค รู้สึกไม่ดี ก็จะนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไป นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส นั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที หรือว่านั่งแท็กซี่ คนไทยไม่เดิน หรือว่าถ้าเกิดไม่นั่งแท็กซี่ หรือว่าไม่ใช้ขนส่งสาธารณะก็จะขับรถไปด้วยตัวเอง แล้วเวลาที่เราจะไปซื้อของในร้านค้าที่อยู่นอกห้าง เราต้องไปหาที่จอดรถ ถ้าร้านนั้นมีที่จอดรถให้ลูกค้าก็จะดีมากๆ ลูกค้าก็อาจจะเข้าไปในร้านเยอะๆ แต่สำหรับห้าง ที่ห้างเขามีที่จอดรถให้ เราก็ไปจอดรถแล้วก็เข้าไปซื้อของ ไปร้านไหนก็ได้นะคะ ง่ายๆสบายๆ มันสะดวกมาก แล้วก็ในห้างก็จะมีห้องน้ำ ไม่ต้องเดินหาห้องน้ำอะไรยุ่งยากนะคะ มีห้องน้ำ มีร้านกินข้าว มีร้านอาหาร มีเกมโซน มีโรงหนัง ร้านขายหนังสือ ร้านกาแฟ ร้านขนมปัง ร้านขายเครื่องสำอาง ร้านขายอะไรอีก ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า โอ้ มีครบทุกอย่างในห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วที่สำคัญห้างสรรพสินค้าในไทยเปิดทุกวัน เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะชอบไปห้างวันเสาร์อาทิตย์ ยิ่งเสาร์อาทิตย์ คนไทยก็ยิ่งไปห้าง เพราะว่าก็จะนัดเจอเพื่อน นัดกินข้าวกับคนในครอบครัว การกินข้าวนอกบ้านสำหรับคนไทยเป็นเรื่องที่คิดว่าทำทุกวันก็ทำได้สบายๆนะ เพราะว่าราคาอาหารในประเทศไทยเนี่ยมันไม่แพง ดิมก็ได้ยินว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะ เห็นว่า โอ้ ฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาติ เขาไม่ค่อยกินข้าวนอกบ้านกันนะ เพราะว่าราคาอาหารแพงมาก สำหรับประเทศไทย ประเทศที่เต็มไปด้วยของกิน ประเทศที่เมล็ดแตงโมหล่นลงพื้นแล้วมันยังเกิดขึ้นเองได้อะ อาหารเราราคาถูกมาก การกินข้าวนอกบ้านเนี่ยเป็นเรื่องปกติ จะไปกินข้าวนอกบ้านเช้ากลางวันเย็นทุกๆวันเลยก็ได้ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาของคนไทยนะคะ ก็คนไทยก็จะชอบกินข้าวนอกบ้านค่ะ ริมก็เพิ่งเจอความคิดเห็นหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าบางทีที่คนไทยชอบออกนอกบ้านเนี่ย ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับฝรั่งหรือชาวต่างชาติ เขาชอบอยู่บ้านมากกว่า แต่คนไทยนะ สำหรับยิ่งอยู่ในเมือง ยิ่งอยู่ในเมืองก็ยิ่งแออัด บ้าน อพาร์ตเมนต์ หรือว่าที่ที่เขาอยู่จริงๆ อาจจะไม่ใช่ที่ที่เขาอยู่แล้วมีความสุข มีคนคอมเมนต์แบบนี้ แล้วก็มีคนแบบไปกดถูกใจเยอะมาก เดมก็เลยคิด เออ จริงนะ บางคนน่ะอยู่ในกรุงเทพ แล้วค่าเช่าห้องในกรุงเทพ ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ ก็ไม่ใช่ถูกๆ บางคนก็เลยเลือกเช่าห้องที่มีแต่พัดลมไม่มีแอร์ แล้วการอยู่ห้องตอนกลางวัน วันเสาร์อาทิตย์แบบที่ไม่มีแอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ร้อนมาก แล้วการไปเดินห้างเป็นทางเลือกที่ดี เพราะว่าก็ประหยัดไฟ ไม่ต้องใช้ไฟที่ห้อง บรรยากาศสิ่งต่างๆที่เห็นก็โอ้สวยงามมากในห้าง แล้วก็กินอาหารน่ะ ราคาอาหารก็ถูกอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าบางคนเสาร์อาทิตย์จะอยู่ที่ห้อง แต่ก็อาจจะไม่ได้ทำกับข้าวกินเอง ก็อาจจะไปซื้อข้างนอก ก็ราคาเท่าๆกับห้าง หรือว่าราคาใกล้เคียงกับไปกินข้าวที่ห้าง ก็เลยมีคนใช้ชีวิตที่ห้างเยอะนะคะ ส่วนการซื้อของจริงๆนะ มันก็มีทั้งคนที่ไปชอบไปเดิน เอาแอร์ รับอากาศเย็นๆ มันอาจจะไม่ใช่คนที่ชอบช้อปปิ้งจริงๆก็ได้ แต่เอาไปเดินเล่นเรื่อยๆ ให้รู้สึกเย็นๆ ให้รู้สึกเย็นสบายนะคะ ก็แต่ว่าคนที่ชอบช้อปปิ้งจริงๆก็มี หรือบางคนที่ไม่ชอบช้อปปิ้ง แต่ไปเดินแล้วอากาศเย็น แต่ว่ามันเดินผ่านสิ่งนี้แล้วก็อุ๊ยน่าสนใจจัง น่าซื้อ ก็ไปซื้อกลับมาก็มีนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้คนไทยติดนิสัยแบบชอบช้อปปิ้งนิดนึงนะคะ แต่มันก็แล้ว มันก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์หรือว่ารูปแบบการใช้ชีวิตของแต่ละคนเหมือนกันนะคะ อ่ะ สรุปง่ายๆค่ะ สรุปง่ายๆ ทำไมประเทศไทยถึงห้างใหญ่ใหญ่ ห้างสรรพสินค้าในประเทศไทยใหญ่มากๆนะคะ เพราะว่าอากาศในประเทศไทยร้อน แล้วก็คนไทยชอบไปเดินห้าง เหมือนประหยัดไฟที่บ้านไปเดินห้าง แล้วก็การเดินซื้อของแบบที่อยู่นอกห้าง แบบที่เดินตามถนนแล้วก็แวะเหมือนอยู่ต่างประเทศอ่ะ คนไทยแบบทำไม่ได้ง่ายๆ เพราะอากาศร้อนมาก การเดินแบบนั้นอาจจะทำให้ไม่สบายได้ แล้วก็อาจจะเป็นลมไปได้ง่ายๆ แล้วก็ที่จอดรถไม่สะดวกเหมือนอยู่ที่ห้าง คนก็เลยชอบไปที่ห้างนะคะ อันนี้เหตุผลที่หนึ่งก็คือเกี่ยวกับสภาพอากาศ เหตุผลที่สองก็คือประเทศไทยอาหารราคาถูกมากนะคะ จะกินข้าวที่บ้าน หรือว่าออกไปห้าง คนไทยก็จะไม่ค่อยคิดว่ามันแตกต่างกันมากนัก ถ้ามีเวลาทำอาหารก็ทำอาหารที่บ้านก็โอเคค่ะ แต่ถ้าออกไปซื้ออาหารหรือว่ากินอาหารนอกบ้าน ก็ไม่ใช่อะไรที่ตัดสินใจยาก โดยเฉพาะถ้าเกิดอยากไปเจอเพื่อน แล้วอยากกินอาหารแบบที่ไม่ต้องเสียเวลามาก มีเวลาเจอกันแป๊บเดียวก็จะชอบออกไปเจอกันที่ห้างค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะไปทำอย่างอื่นต่อด้วย แล้วก็อย่างที่สามก็คือ บางทีบ้านก็ไม่ใช่ที่ที่แบบมีความสุขสำหรับทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานในเมือง คนที่ไปทำงานในที่ที่แบบไม่มีบ้านของตัวเอง ไปเช่าห้องอยู่ ออกไปห้างมันดูบรรยากาศดีกว่า อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ แล้วก็ต้องประหยัดไฟที่ห้อง ก็เลยออกไปใช้แอร์ร่วมกับคนอื่นด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือคนไทยเป็น เป็นแบบสังคมที่ชอบพูดคุยชอบพบปะเจอกันนะคะ การเจอกันคนสำหรับคนไทยก็คือกินข้าว กินข้าว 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 ไม่ใช่แค่ไปนั่งคุยกันนะคะ ก็เลยต้องมีร้าน แล้วก็การขายของในห้าง การไปเจอกันในห้างเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับทุกๆคน มันเหมือนการดึงดึงคนที่แบบมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันเข้าไปอยู่ด้วยกัน เพราะว่าในห้างมันมีครบแล้วก็จบที่เดียว แต่ที่สำคัญนะที่เรียมแบบคิดว่ามันห้างโตมากๆนะในประเทศไทย มีห้างเกิดขึ้นใหม่ๆ แล้วก็ห้างใหญ่ๆเยอะมากๆ เพราะว่าอากาศสภาพอากาศในประเทศไทยเราร้อนมากนะคะ คนก็เลยแบบไปใช้ไฟห้างดีกว่า <laughs> หรือว่าใครคิดเห็นว่ายังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกัน มีอะไรที่เรียมยังไม่พูดอีกหรือเปล่า หรืออยากแสดงความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ คิดว่าคลิปนี้ก็คงจะทำให้ได้ฝึกฟังภาษาไทย แล้วก็ได้ได้มาคิดด้วยกันว่าทำไมห้างประเทศไทยถึงใหญ่จัง ทำไมถึงมีห้างในหลายๆจังหวัด ทำไมคนไปเดินในห้างเยอะจังเลยนะคะ ก็น่าจะได้ฝึกฟังแล้วก็คิดไปพร้อมๆกันในคลิปนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ แล้วเจอกับเรียมได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Riam Thai ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเจอกับเรียมได้ในอีกหลายๆช่องนะคะ ทั้งเรียนเรียน speaking หรือว่าเรียนพูดภาษาไทยนะคะ ในช่อง italki ใน italki ก็มีนะคะ เรียนแบบตัวต่อตัว พูดกับเรียมแค่หนึ่งคนนะคะ หรือว่าถ้าเกิดอยากเรียนเป็นกลุ่มนะคะ ก็เข้าไปดูใน Patreon ได้ จะมีลิงก์ข้างล่างนะคะสำหรับคนที่สนับสนุนนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ supporter เหรอ support เรียมใน Patreon นะคะ ก็จะมีวิดีโอสำหรับ beginner ที่เล่าเรื่องเหมือนเป็นการ์ตูน การ์ตูนสนุกสนุกนะคะ ที่เรียมเล่าสำหรับ beginner ทุกๆวันจันทร์ แล้วก็วันพุธก็จะมีคลาส มีเรียนพูดนะคะ ตอน เก้าโมงเช้าเวลาไทย แล้วก็วันศุกร์ใน Patreon ก็จะมีเรียนแบบกลุ่ม เรียนอ่านภาษาไทยนะคะ เราก็จะได้คุยกันในนั้นด้วย แล้วก็มีคำถามอะไรก็สามารถถามเรียมได้เลยนะคะ นอกจากนั้นก็เจอกับเรียมได้ในช่อง Comprehensible Thai แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีทำเว็บไซต์ร่วมกับเจ้าของในเว็บไซต์ที่เยอรมันนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกทีหลัง ขอให้เรียมทำให้มันเสร็จก่อนเนาะ โอเค ต้องลาไปก่อนแล้วจริงๆค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ผู้ร้อน ร้อนจะออกไปห้าง ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหว